พันพรือมั่งวันนี้ พวกคนลุยไหมงาน สักเท่าไรได้ อ๋อ นะ 600-700 ไม่ยีดเลย 600-700 เออ อันนะ ครับผม คนมาเรื่อยๆ นะ ตอนนี้ก็ไม่ทันเที่ยงทีนะ ช่วงเย็นๆ ค่ำๆ หน่อยนะ คนมาเลาะมามาก ครับผม ปกเปล่าด้วยเติมแล้วพี่น้องเออ เลยนะครับ ครับผม โชว์ลายเส้นเลยพี่น้อง หน่วยนี้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับผม บรรยากาศในงานนะครับผม นู่นทางนู้นก็ถังน้ำแข็งนะผม ขูดพร้าวนะ ข้างหลังนะ ขูดพร้าวนะครับ ทางนู้นก็เป็นในครัวพี่น้องนะ ในครัว แม่ครัวก็กำลังขะมักเขม้นทำกับข้าวเลี้ยงแขกนะครับผม ที่มาในงานนะครับผม ทางนี้ก็เป็นหม้อข้าวหม้อแกงเสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็คนก็เริ่มมาเยอะเรื่อยๆ เลยพี่น้อง เยอะเลยนะครับ นี่ก็พ่อนาค พ่อนาคพี่น้องเอ้ย นี่แหละพ่อนาค ป้าลาพี่น้องนะ หยุดทำวิดีโอหากินสักวันพี่น้องนะ วันนี้ครับมาช่วยงานหลานก่อนนะ คนลุยนะ คนมาเรื่อยๆ นะพี่น้องนะ ช่วยกันทำงานนะครับผม นี่ นี่ก็แค่เที่ยงแล้วนะครับ นี่ตีฆัง เชิญพระมาฉันข้าวก่อนนะครับผม ฉันเพลก่อนนะ นี่จัดงานที่ในวัดเลยนะครับผม ในวัด วัดห้วยพุดนะครับผม ห้วยพุด ตำบลลำแดง อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานะครับผม ใกล้ๆ บ้านผมนี่แหละครับ เนี่ยบรรยากาศรอบๆ วัดนะครับ ส่วนมีอะไรไหมครับส่วนมีอะไร อ่า เดี๋ยวนะต้มไม่เสร็จดิ หมอตาเรื่อยๆใจเย็นใจเย็น โอ้ยร้อนยัง เอาเลยไหมเอาชุดเลยไหม ข้าวเหรอ เดี๋ยวลองไป
เอาไปถึงวัดอยู่
ผมว่าอะไรตัวไหนครับ
วัดคนเดียว
อ๋อเนี่ยนุ้ยได้ครับได้
เดี๋ยวเราตาม
ครับผมได้ พักเส้นสักถ้วยนะกำลังสุกกันนะ โตไหมโตไหม ครับผมเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อนกันนะครับผม ได้ครับไม่คุยเดี๋ยวโลกก่อนก็ได้ตัวนี้ตัว หมดนะโอ้โหครับ ครับผมได้ครับได้ ได้ยินนะ หรือมาอะไรกันเรียกได้เลยครับ เห็นอยู่แล้วนะ ครับผมได้
สวัสดีครับ
ตามไม้เลยครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ไม่ยิ้มเลย
สวัสดีครับผม ไป เบียร์ไม้สักเยอะไหม ดูว่าเราเตือนดี <laughs> วันนี้คนกุดเปล่าเลยเนาะวะ ขึ้นเลยไป ไม่ได้ นี่ไปก่อนนะ
แต่ว่าเลยไม่ไกลเปลี่ยน
ครับผม พี่น้องก็เล่นเรื่อยๆ พี่น้อง กับข้าวลุยเรื่อยๆ พี่น้อง พอได้กิน คือผมก็เบอร์อีกแล้วพี่น้อง เอ็มแม็กเลยนะ กุ้งก็กะลาว <laughs> นานๆ มีงานทีเลย ผมก็ช่วยๆ พี่น้อง ช่วย คนบ้านเรา คนใต้บ้านเราก็อยู่บ้านนี้ เวลามีงานมีการนี่ก็คือว่า พร้อมเพรียงเต็มที่เลย งาน คนมาเรื่อยๆ คนมาเรื่อยๆ แสดงว่าที่นี่คือว่าคนจะมาถึงช่วงเย็นๆ นะครับ ประมาณ 5 โมงไปจนถึงค่ำเลยนะครับ ไปจนถึง 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเลย ตัวลงมา จะบังนะแม่ครัว แม่เอ้ยเลยมอมอ แกงคั่วไปเนาะแกงคั่วนี่แกงส้มนะครับ นั่นน้ำชุบลวกแดงเนี่ย ครับผม กับปัดเส้น ครับผมพี่น้องนี่ก็ เดี๋ยวนั่งพักสักแป๊บนะพี่น้องนะมาช่วยเล็กๆว่าเช้านู้นครับ นี่ก็เตียงแล้วนะ ผมมาตั้งแต่ก็ วางเลยตี 6เลยพี่น้องงานร้านนะครับผมก็ นี่แหละที่ว่าไม่ได้ลงวิดีโอ ต่อเนื่องนะครับผมหยุดไปมั่งวันหนึ่งนะครับผมช่วยงานก่อนพี่น้องนะ นานๆก็บวชสักทีพี่น้องต้องบวชข้าวซ่ากันนะครับผม ช่วงนี้ก็ งานเยอะพี่น้องก็งานบวชนะครับผม บวชข้าวซ่ากัน หลายๆนั่นเลยหลายๆที่หลายๆวัดเลยนะครับผม การรับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับทุกคนนะครับอนุโมทนานะครับผม ได้บุญเพ่นพี่น้องถ้าว่าเรา อนุโมทนากับในความดีนะใน กุศลก็จะเกิดเป็นแหละ เราเห็นดีในความดีนะ เกิดบุญแหละครับ ทำอะไรก็ได้ครับถ้าว่าเราบายใจนี่ก็ถือว่า เป็นกุศลเป็นบุญเพศเลยครับ งาน มากินข้าวครับผม กินข้าวงานพี่น้องยังกับข้าวพี่น้องครับ หกเจ็ดอย่างกับหกเจ็ดหม้อพี่น้อง ทำกันทั้งวัน เหนื่อยผมพูดเปล่ากันปักเลยครับผม ไม่ไกลได้ไอ้พี่น้องตอนพูดเปล่าเขาก็ยุ่งๆกันอยู่เป็น ครับผมก็เดี๋ยวเสร็จงานล้านบวชก็เดี๋ยวก็ คอย ลงวิดีโอให้ดูเรื่อยๆพี่น้องยังมีความสนุกสนานล่ะ มีความสนุกสนานหลากหลายมากมายหลายแบบหลายสไตล์เลยครับผมคนใต้ บ้านเรานี่อยู่กันนุกนะพี่น้อง เดี๋ยวคอยพบกันแล้วนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปเมียไว้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับผม
คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียว ผมจึงต้องเที่ยวเมาไม้ทุกคน เดินในตามแม่นางตามถนน อย่าพูดอย่าพูดเพราะว่าคุณเสียใจ คุณในดวนเพราะคุณใน ต้องตัวมาต้องไป